ยินดีต้อนรับสู่ The Origin จุดกำเนิดที่ที่เราจะพาคุณย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง คุณเคยสงสัยไหมว่าโลกที่เราอยู่อาจจะไม่ใช่โลกเพียงแค่ใบเดียว เราคุ้นเคยกับจักรวาลของเราที่มีดวงอาทิตย์เป็นจุดศูนย์กลาง มีดาวเคราะห์บริวารโคจรรอบๆแต่คุณเคยคิดไหมว่า บางทีที่ไหนสักแห่งที่อยู่ไกลแสนไกล อาจจะมีโลกอื่นที่เหมือนกันหรือต่างกันอย่างสิ้นเชิงกับเราอยู่ หากคุณเป็นคอหนังซูเปอร์ฮีโร่ คุณคงเคยเห็นแนวคิดเรื่องมัลติเวิร์สในหนังดังอย่าง Spider-Man หรือ Doctor Strange หรือจะเป็นหนังเรตติ้งสูงผลงานรางวัลออสการ์ อย่างเรื่อง Everything Everywhere All at Once ก็หยิบเรื่องความเป็นจริงอื่นๆของตัวละครในโลกคู่ขนานต่างๆ มาดำเนินเรื่องราวให้เราติดตามกัน แล้ว Multiverse คืออะไร เรามาเริ่มที่คำว่าจักรวาลหรือ Universe กันก่อน คำว่า Uni แปลว่า 1 ดังนั้น พอมีจักรวาลหลาย ๆ จักรวาลจึงเปลี่ยนคำว่า Uni เป็น Multi ที่แปลว่าหลากหลายนั่นเอง เอาล่ะทีนี้ ลองหลับตาลง แล้วนึกภาพมหาสมุทรที่เต็มไปด้วยฟองสบู่ที่เกิดขึ้นเรื่อย ๆ อย่างไม่จบไม่สิ้น และจักรวาลของเราก็เป็นหนึ่งในฟองสบู่นั้น ส่วนฟองสบู่ฟองอื่นๆก็เป็นเหมือนจักรวาลต่างๆ ที่มีรูปร่าง ขนาด และลักษณะที่อาจเหมือนหรือแตกต่างกับฟองสบู่ของเรา นั่นคือมัลติเวิร์สแบบเข้าใจง่ายยังไงล่ะ ความเชื่อที่ว่าจักรวาลเป็นพหุจักรวาลหรือมัลติเวิร์สเป็นแนวคิดทางวิทยาศาสตร์ที่น่าทึ่งและเป็นที่สนใจอย่างมากในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมามัลติเวิร์สคือสมมติฐานที่ว่ามีจักรวาลหลาย ๆ จักรวาลอยู่พร้อมกัน ซึ่งแต่ละจักรวาลอาจมีลักษณะเหมือนหรือแตกต่างกันออกไป โดยจักรวาลที่เราเห็นอาจเป็นเพียงส่วนเล็ก ๆ ของจักรวาลที่อาจมีอยู่จริงทั้งหมด นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าจักรวาลของเรากำลังขยายตัวออกไปเรื่อย ๆ และอาจมีจักรวาลอื่น ๆ ที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยเทคโนโลยีปัจจุบัน แต่ละจักรวาลอาจมีกฎฟิสิกส์ที่แตกต่างกัน มีประวัติศาสตร์ที่แตกต่างกัน หรือแม้กระทั่งมี universe ที่แตกต่างกัน อีกทั้งแนวคิดเรื่องโลกคู่ขนานหรือจักรวาลอื่นๆนั้นก็มีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว ทั้งในตำนานปรัมปราและศาสนาต่างๆ ก็มักจะมีการกล่าวถึงสวรรค์ นรก หรือโลกอื่นๆที่อยู่คู่ขนานกับโลกมนุษย์ แต่แนวคิดเหล่านี้ก็เป็นเพียงเรื่องเล่าเชิงปรัชญาและศาสนามากกว่าที่จะเป็นแนวคิดทางวิทยาศาสตร์ แล้วคุณเคยสงสัยไหมว่าคำว่า Multiverse มาจากไหน ย้อนกลับไปในปี 1895 วิลเลียม เจมส์ นักปรัชญาชาวอเมริกัน ใช้คำว่า Multiverse เป็นครั้งแรก เพื่ออธิบายแนวคิดเรื่องจักรวาลที่หลากหลายและไม่มีศูนย์กลางที่แน่นอน แม้ว่าแนวคิด Multiverse ของเจมส์จะไม่ตรงกับความหมายของ Multiverse ในปัจจุบัน แต่ก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการใช้คำนี้ ในทางวิทยาศาสตร์ แนวคิดเรื่องมัลติเวิร์สเริ่มเป็นที่สนใจศึกษาอย่างจริงจังในช่วงศตวรรษที่ 20 โดยมีทฤษฎีทางฟิสิกส์ที่สำคัญเป็นตัวผลักดัน หนึ่งในนักฟิสิกส์ผู้มีบทบาทในแนวคิดนี้คือเออร์วิน เชอร์ดิงเงอร์ ซึ่งในปี 1952 ได้กล่าวถึงแนวคิดเกี่ยวกับมัลติเวิร์สในการบรรยายของเขา เขาอธิบายว่าสมการคลื่นของเขาหรือ Schrödinger Equation ซึ่งใช้ในการอธิบายพฤติกรรมของอนุภาคในระดับควอนตัมนั้น สามารถอธิบายถึงความเป็นจริงที่แตกต่างกันหลายรูปแบบได้ ซึ่งแต่ละรูปแบบก็มีผลลัพธ์ที่แตกต่างกันออกไป เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นเชอดิงเงอร์ได้ยกตัวอย่างการทดลองทางความคิดที่มีชื่อว่าแมวของเชอดิงเงอร์ เอาล่ะ ลองคิดตามดูนะ ถ้ามีแมวอยู่ในกล่องพร้อมกับขวดสารกัมมันตรังสีที่มีโอกาส 50% ที่จะสลายตัวและปล่อยพิษออกมาฆ่าแมว ตามหลักกลศาสตร์ควอนตัมนั้น แมวจะอยู่ในสถานะซ้อนทับ ซึ่งเป็นสถานะที่ทั้งมีชีวิตอยู่และตายไปแล้วพร้อมๆกันจนกว่าจะมีคนเปิดกล่องและสังเกตการณ์ การตีความสมการคลื่นของเชอดิงเงอร์ได้เปิดทางให้กับแนวคิดมัลติเวิร์สว่าแต่ละความเป็นจริงที่เป็นไปได้อาจเกิดขึ้นในจักรวาลคู่ขนานที่แตกต่างกัน เช่นในจักรวาลหนึ่งแมวของเชอดิงเงอร์อาจมีชีวิตอยู่ ในขณะที่ในอีกจักรวาลหนึ่งแมวอาจจะม่องเท่งไปแล้ว ต่อมาในปี 1957 ฮิวเอเวอเรตที่ 3 ได้เสนอทฤษฎีหลายโลก โดยทฤษฎีของเขานั้นเป็นแนวทางหนึ่งในการตีความกลศาสตร์ควอนตัมที่ขัดแย้งกับแนวคิดดั้งเดิมเกี่ยวกับการยุบตัวของฟังก์ชันคลื่น ทฤษฎีนี้มีนัยสำคัญต่อแนวคิดเรื่องมัลติเวิร์สว่า ฟังก์ชันคลื่นไม่ได้ยุบตัวลงเมื่อทำการวัด แต่จะแยกออกเป็นหลาย ๆ กิ่งก้านแทน แต่ละกิ่งก้านแสดงถึงผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ทั้งหมดของการวัดนั้นๆ และสอดคล้องกับจักรวาลคู่ขนานที่แตกต่างกัน ซึ่งในแต่ละจักรวาลผลลัพธ์ของการวัดจะเป็นจริงเพียงหนึ่งเดียว โดยมีจักรวาลคู่ขนานจำนวนมากมายไม่สิ้นสุด โดยแต่ละจักรวาลก็จะมีประวัติศาสตร์และผลลัพธ์ที่แตกต่างกันออกไป ในช่วงทศวรรษที่ 1960 แนวคิดมัลติเวิร์สได้รับความสนใจเพิ่มขึ้น เนื่องจากมีการประกาศทฤษฎีและมีการค้นพบทางวิทยาศาสตร์เพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีหลายโลกของฮิวเอเวอเรตต์ การประกาศทฤษฎีสัมพันธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์ที่ทำนายถึงหลุมดำและจักรวาลที่กำลังขยายตัว การค้นพบรังสีไมโครเวฟพื้นหลังของจักรวาลสนับสนุนทฤษฎีบิ๊กแบง การพัฒนาทฤษฎีสนามควอนตัมและแบบจำลองมาตรฐานในฟิสิกส์อนุภาค และการพัฒนาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์และกล้องโทรทัศน์วิทยุทำให้แนวคิดมัลติเวิร์สเป็นประเด็นที่น่าสนใจและมีนักวิทยาศาสตร์มากมายนำไปศึกษาต่อยอด ความสงสัยใคร่รู้ไม่มีที่สิ้นสุด และความพยายามในการหาคำตอบก็เกิดขึ้นเรื่อยๆ ในช่วงทศวรรษที่ 1980 แนวคิดเรื่องมัลติเวิร์สเริ่มเป็นที่สนใจมากขึ้นในวงการวิทยาศาสตร์การพัฒนาทฤษฎีพองตัวของจักรวาลที่พยายามอธิบายช่วงเวลาสั้นๆหลังจากบิ๊กแบงที่จักรวาลมีการขยายตัวอย่างรวดเร็วและมหาศาล โดยผ่านกลไกหลัก 2 ชนิดคือ การพองตัวชั่วนิรันดร์ซึ่งจะทำให้เกิดจักรวาลขึ้นเรื่อยๆ และอีกกลไกหนึ่งคือการสลายตัวของสนามพลังงานที่ขับเคลื่อนการพองตัว ซึ่งอาจสลายตัวในรูปแบบที่แตกต่างกันในแต่ละพื้นที่ของอวกาศทำให้แต่ละรูปแบบจะนำไปสู่จักรวาลที่มีคุณสมบัติทางฟิสิกส์ที่แตกต่างกัน ดังนั้นหากการพองตัวสิ้นสุดลงในที่สุดก็อาจทิ้งร่องรอยของมัลติเวิร์สไว้ในรูปแบบของจักรวาลต่างๆที่มีคุณสมบัติแตกต่างกัน อีกหนึ่งในทฤษฎีที่น่าสนใจและซับซ้อนที่สุดในฟิสิกส์ยุคใหม่คือทฤษฎีเส้นเชือก โดยทฤษฎีนี้เสนอว่าอนุภาคพื้นฐานที่เล็กที่สุดในจักรวาลไม่ใช่จุดอย่างที่เคยเข้าใจกัน แต่เป็นเส้นหนึ่งมิติที่เรียกว่าสตริง ซึ่งการสั่นของสตริงในรูปแบบต่างๆก่อให้เกิดอนุภาคที่แตกต่างกัน ทฤษฎีนี้มีศักยภาพในการรวมแรงพื้นฐานทั้ง 4 ของธรรมชาติเข้าด้วยกัน และทำนายถึงการมีอยู่ของมิติพิเศษ นอกจากนี้ทฤษฎีนี้ก็ยังเสนอว่าจักรวาลอื่นๆที่มีกฎฟิสิกส์ต่างจากจักรวาลของเรานั้นอาจมีอยู่จริง และในช่วงปี 1980 ถึง 1990 ก็มีการค้นพบว่าทฤษฎีเส้นเชือกไม่ได้มีเพียงรูปแบบเดียว แต่มีถึง 5 รูปแบบที่แตกต่างกัน ในแต่ละรูปแบบมีลักษณะเฉพาะของตัวเอง แต่ผมคงไม่ลงลึกขนาดนั้นหรอกนะ ถ้าคุณอยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับรูปแบบทั้ง 5 ของทฤษฎีสตริงหรือทฤษฎีเส้นเชือกก็คอมเมนต์ไว้เลย แล้วผมจะทำคลิปเพิ่มให้ ในการประชุมเกี่ยวกับทฤษฎีสตริงที่มหาวิทยาลัยเซาเทิร์นแคลิฟอร์เนียในปี 1995 เอ็ดเวิร์ด วิทเทนได้นำเสนอทฤษฎี M ที่รวมทฤษฎีสตริงทั้ง 5 รูปแบบเข้าด้วยกัน และทำนายว่าจักรวาลมี 11 มิติ แถมยังบอกว่ามีแผ่นที่มีหลายมิติลอยอยู่ในจักรวาลทั้ง 11 มิติ จักรวาลของเราอาจเป็นหนึ่งในแผ่นเหล่านี้ ซึ่งมีเพียง 4 มิติ คือ 3 มิติพื้นที่กว้าง ยาว สูง และ 1 มิติของเวลาที่เราสัมผัสได้ ส่วนที่เหลืออีก 7 มิติ มนุษย์เราในปัจจุบันไม่สามารถรับรู้ได้เลย ในช่วงทศวรรษที่ 2000 นักวิทยาศาสตร์หลายคนได้ร่วมกันพัฒนาแนวคิด Landscape Multiverse ที่เสนอว่าอาจมีจักรวาลที่เป็นไปได้มากถึง 10 ยกกำลัง 500 จักรวาล โดยแต่ละจักรวาลมีกฎฟิสิกส์และค่าคงที่พื้นฐานที่แตกต่างกัน ซึ่งเกิดจากการจัดเรียงมิติพิเศษที่แตกต่างกัน ลองนึกภาพว่าจักรวาลเป็นเหมือนกล่องดนตรีที่มีปุ่มหมุนจำนวนมากมายมหาศาล แต่ละปุ่มแทนค่าคงที่ทางฟิสิกส์ เช่น ความแรงของแรงโน้มถ่วง หรือมวลของอิเล็กตรอน เมื่อคุณหมุนปุ่มเหล่านั้น คุณจะได้ทำนองเพลงที่แตกต่างกัน Landscape Multiverse บอกว่ามีกล่องดนตรีแบบนี้อยู่มากมายจนนับไม่ถ้วน แต่ละกล่องมีการตั้งค่าปุ่มที่แตกต่างกัน ทำให้เกิดจักรวาลที่มีกฎฟิสิกส์และสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันออกไป จักรวาลของเราเป็นเพียงหนึ่งในกล่องดนตรีเหล่านั้น บางกล่องอาจมีเพลงที่ไพเราะเหมาะสำหรับการดำรงชีวิต ในขณะที่บางกล่องอาจมีเพลงที่ไม่เป็นระเบียบและไม่เอื้อต่อการมีชีวิต แนวคิดและทฤษฎีต่างๆเกี่ยวกับมัลติเวิร์สเกิดขึ้นใหม่ทุกวัน และในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา สตีเฟน ฮอว์กิง นักฟิสิกส์ในตำนานผู้ไขความลับของจักรวาลผ่านทฤษฎีหลุมดำและการแผ่รังสีฮอว์กิง เขาก็ยังได้เป็นผู้เปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ที่น่าตื่นเต้นของมัลติเวิร์สอีกด้วย เขาสนับสนุนแนวคิดมัลติเวิร์สผ่านทฤษฎีจักรวาลไร้ขอบเขตที่เสนอร่วมกับเจนฮาร์เทิลซึ่งอธิบายว่าจริงๆแล้วจักรวาลเกิดจากกระบวนการทางควอนตัมที่เรียกว่า quantum tunneling และจักรวาลของเราอาจจะเป็นหนึ่งในจักรวาลจำนวนมากมาย นอกจากนี้เขายังสนใจทฤษฎีพองตัวชั่วนิรันดร์ที่อาจสร้างจักรวาลใหม่ได้ไม่สิ้นสุด และเชื่อมโยงการศึกษาหลุมดำและแนวคิดมัลติเวิร์ส โดยเสนอว่าหลุมดำอาจเป็นประตูสู่จักรวาลอื่น หรือเป็นแหล่งกำเนิดของจักรวาลใหม่ แม้ในช่วงท้ายของชีวิตเขาก็ยังคงมุ่งมั่นศึกษามัลติเวิร์ส โดยร่วมมือกับโทมัสเฮอร์ตอกเพื่อพัฒนาทฤษฎีที่อาจจำกัดจำนวนจักรวาลที่เป็นไปได้ และทำให้แนวคิดนี้สามารถทดสอบได้ ใครฟังมาถึงตรงนี้แล้ว ผมขอชมเลยว่าคุณเก่งมาก หลาย ๆ แนวคิด หลาย ๆ ทฤษฎี อาจจะฟังแล้วให้ความรู้สึกเวียนหัวและมวนท้อง เพราะความซับซ้อนของมันต้องใช้ความรู้ทางฟิสิกส์ขั้นสูงในการเข้าใจ แต่คาร์ล เซแกน นักดาราศาสตร์ชาวอเมริกันได้เคยกล่าวไว้ว่า ณ ที่ใดสักแห่ง บางสิ่งที่น่าอัศจรรย์กำลังรอคอยที่จะถูกค้นพบ และมัลติเวิร์สก็อาจจะเป็นหนึ่งในสิ่งที่น่าอัศจรรย์นั้น ที่กำลังรอให้เราค้นพบและทำความเข้าใจ แม้ว่าเส้นทางการค้นหานี้จะเต็มไปด้วยอุปสรรคและความไม่แน่นอน แต่เชื่อผมเถอะ ความมุ่งมั่นที่จะไขความลับของจักรวาลนั้น จะนำพาเราไปสู่ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเกี่ยวกับธรรมชาติของความเป็นจริง ผมเป็นคนหนึ่งที่เชื่อว่ามัลติเวิร์สมีจริง แล้วคุณล่ะเชื่อไหม ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้เลย และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งช่อง The Origin จุดกำเนิดสำหรับความรู้ดีๆแบบนี้อีกมากมายนะครับ และอย่าลืมว่าทุกคำตอบอยู่ที่จุดเริ่มต้น